อแหลก็ได้กินเลยเด้นี่ นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง บักเขือตอแหลบ่แม่นต้นใหญ่ต้นโตเด้อ ต้นซ้ำนี่ล่ะ เขาเจ้าว่า พระเพิ่นว่าต่อไปนี่เนาะน่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องมึงเอา ต่อไปนี่ อ่า คนสิได้สอย บักเขือ กินแล้ว โอ้ ก็สิแม่นตัว พ่อแม่พี่น้องมันบ่ได้ต้นใหญ่เด้ คนก็แคะคนก็แก่นลง อืม บักเขือบ่ต้องสอยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้นน้อยต้นย่อยลงแล้ว พี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่ บัก เขือ เขือตอแหล จ้า ออก บักเขือตอแหลนี่ป้าตุ้ยกับปีก็ปลูกอยู่ประมาณ สิสามสิบวันล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม สามสิบวัน เป็นไว้เด็กเป็นดอกเป็นหน่วย เด็กกินไว้คักไว้แน่อืม จ้ะ นี่นี่ พูน่ะ พูน่ะ ละเมืองหน่วยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้ากับปีก็เลยปลูกอีกสองต้นซื้อมากระถางเดียวล่ะสิบบาทมาแบ่งได้สองต้นจ้ะ อืมนี่ เด็กกินแล้วเด็กกินแล้วมีน้ำพริกกะปิจ้ะเอาบะเขือตอแหลไปใส่โอ้ ชีวิตชีวิต บ่มีเงินก็อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่างอยู่บ่ได้เพราะบ่มีเงินใส่หนี้